จบไปแล้วนะคะ
จบไปแล้ ว
น่ารักมาก
มากแบบ
เย
เธอ
ที่สุด
้
มันเป็นการเติมเต็มความคิดถึง และมันมีแต่มวลความสุขทั้งหมด
อืม
อืม
ตลอดทั้ง 2 EP รู้สึกว่ามันจุใจมากกับการที่ได้ดู2
อืม
EP รวดอะ
ฉันเหมือนกลับไปดูตั้งแต่ตอน1ถึงตอน 12 ภายในตอนเดียว
เนอะ คือทุกอย่างมันกลับมาหมดเลย
ใช
ใช่ใช่ใช
เนอะเออแ
่
่
ม้ว่าเขาจะสลับกันอะไรแบบเนี้
ใช่
อืมเหตุการณ์สำคั
ย
สิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า
ญ
OurSkyyxMySchoolPresident แฟนผมเป็นนักเรียนเนี่ยทำได้ดีมากก็คือว่ามันทำให้แฟนคลับของซีรีส์ที่เดิมอะรู้สึก flashback ไปถึงบรรยากาศ
เออ
คือทุกความรู้สึกอะมันกลับมาหมดเลยทุกคน
แล้วไม่ได้รู้สึกว่าตัวละครหายไปไหนอ่ะ
ใช่
อืม
เราแล้วแบบ
ยังแบบเออยังใช้ชีวิตของเขาอยู่
เหมือน มันเปิดสวิตช์แล้วมันติด เปิดสวิตช์แล้วติด
เออใช
เปิดสวิตช์แล้วติดตลอด
่
เอาจริงๆคือแบบไม่ลืมสักฉากเลยอะคือพอเห็นแล้วแบบถึงแม้ว่าเราจะพอจะเดาได้ว่า
เออเออ
เขาจะทำอะไรข้างหน้าหรือพูดประมาณไหนอะ
ใช่ใช่
อ่าฮะ
แต่เขินมากทุกคนคือแบบพอสลับกันแล้วมันก็ยังรู้สึกว่าแบบ
จริง กลมกล่อมอ่ะ
กลมกล่อมแล้วทั้งสองคนคือ ทำได้ดีมากๆรวมถึงคู่อื่นๆด้วยอะเรารู้สึกว่าเขาเป็นการสลับ
ใช่ใช่
character กันที่น่ารักมากๆเลยอะ
อืม
เราว่าด้วยส่วนหนึ่งอ่ะ คือน้องๆทุกคนน่ะรู้จัก character ดีอยู่แล้ว
ตัวละครอืม
แล้วพอได้มีโอกาสสลับกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้เราได้ลองแสดงในมุมที่ สมัยตอนนั้นที่เราเป็นฝ่าย react เป็นฝ่ายทำแล้วเราอาจจะแบบได้แสดงในมุมที่สลับบทบาทกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อ่าใช่
มันทำให้รู้สึกว่าคือด้วยความที่น้องเข้าใจ background ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ตัวละคร
มันเลยทำให้ทำออกมาได้แบบแนบเนียนและแบบ
อืม
คือแบบเหมือนต่อติดแบบ
จริงจริงรวมไปถึงแบบ
เนาะ
character ของแม่แม่ด้วย
ใช
คือ่สลับกันก็คือน่ารักมากๆเนาะพี่เต๋าเป็นแบบพี่ลูกว่าก็คือแบบมีความแบบ
เขาโปรอยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่ได้ติดอะไร
โบ๊ะบะ
เออ
เลยอ่ะ
โบ๊ะบะของเขา
โบ๊ะบะแล้วก็แบบเต็มที่หมายถึงว่าแบบ
อืม
เหมือนแบบเหมือน feel แบบ
เป็นสายเชียร์เป็นสาย
พอจะทำวีนก็เหมือนวีนจริงนึกออกไหมแล้วพอแบบพี่ลูกว่ามาเป็นแบบ
เออ
character พี่เต๋าก็คือจะแบบ
เนียบคูก็คือเก่งขาม
เออต้องแบบ น่ากลัวอะไรแบบเนี้ยดูนิ่งๆอะไรเงี้ยก็คือน่ารักมากๆเนาะ เออส่วนตัวเด็กๆก็คือน่ารักอยู่แล้วอะ
จริง
คิดถึงทุกคนเลย
ขอพูดก่อนเจมโฟร์
เนาะ
อืม
ได้เจมส์ฟอร์ดเลย
คือ น่ารักแบบ คือในตอนที่เราดูแฟนผมฉบับเต็มอะเนาะ
อืม
มันก็จะมี feel ที่เรารู้สึกว่าโหยสายตาเจมีไนน์อะแบบน่ารักมากเลย
ข้างรักมาก
อืม
เวลาแอบยิ้มเขินหรืออะไรแบบเนี้ย
คือเพราะว่าในตัวซีรีส์หลักอ่ะ คือตัวคุณตินอ่ะเขาจะข้างรักคุณกัน
ข้างรักมากใช
อืม
ถูกไหม แล้วพอ่มาสลับกันในอันเนี้ย
น้องทำได้ดีนะ
คุณน้องโฟร์ทำได้น่ารักมากๆ
โค้ชทำได้ดีมาก หวาน
เธอ
เลยอะ
หยดย้อยเหมือนกัน
เธอก็ข้างรักไม่แพ้กันนะ
ใช
จริงมันมี่ เวลาช็อตที่เขาแบบ รู้สึกแบบเหมือนคลั่งรักกับตัวเองจนไม่ไหวแล้วมันจะมีที่เวลาเขาแอบยิ้มหรืออะไรแบบเนี้ยคือน่ารักมากเรารู้สึกว่า
เออ ยิ้มอยู่คนเดียว
สลับกันยังไงก็คือทั้งสองคนยังคงน่ารักมากๆอยู่เลยอ่ะ
จริง แล้วแบบ มันจะมีซีนจำหลายๆซีนที่ตอนคุณประธานเขาคลั่งรักอะแล้ว
อืมอืม
อืม
พอมาดูอันเนี้ย ก็คืออารมณ์นั้นมันยังได้อยู่แต่เปลี่ยนจากเจมีไนน์เป็นน้องโฟร์ทอะ
ใช
ได้เลยอ่ะทั้งสองคนคือสลับกันแล้วว่า
่ ได้เลย
smooth มากทุกคนไม่รู้สึกว่าแบบ
ติดขัดอะไรใด
เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบดีมากดีมากจริงๆ
เอออันเนี้ยลืมพูดไปว่าสิ่งหนึ่งที่เราชอบก็คือว่า
ชอบมาก
คือด้วยความที่พอมันเป็น Our Skyy มันจะเป็นเหมือนแบบส่วนต่อส่วนขยายอะไรอย่างงี้ถูกไหมหรือว่าก็จะอาจจะแบบว่าเล่าเรื่องใหม่อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า
ๆอืม อืม
พุ่มกับเขาฉลาดในการที่จะมาเล่าเป็น multiverse อะ
อืม
มันเลยรู้สึกว่ามันได้เห็นอีกมุมหนึ่งเพราะว่าถ้าสมมติว่าเอาแฟนผมเป็นนักเรียนอะจะมาเล่าในมุม
มันก็ต้องเป็นมหาลัยแล้วแหละ
มหาลัย
มหาลัยอีกแล้วหรือว่าจะเล่าในมุมอะไรอีกในโรงเรียนเพราะรู้สึกว่าในตัวซีรีส์มันครบ
มัน complete หมด
เออ
เพราะว่า
แล้ว
จริง
มันตั้งแต่เปิดเทอมยันงาน
จบ
จริง
ปัจฉิมถูกไหม
เลยอ่ะ
จริงจริง
คือมัน complete แล้วแล้วพอการที่เขามาสลับบทกันแล้วรู้สึกว่ามันเก๋มากแล้วมันทำให้คนแล้วมันคนดูอย่างเราอะถึงแม้ว่าจะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องมัน
อืม
แต่เขินมาก
จะเป็นยังไงอะ แต่มันยังให้อารมณ์เหมือนเรากลับไปดูซีรีส์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เออนี่มันทำให้ทุกแล้วเขาทำเก็บรายละเอียดแบบทั้งทุกฉากที่สำคัญสำคัญได้ดีหมดเลยนะ
จริง ปวดแก้มไปหมดเลย
แล้วก็ ไอตัวมุมกล้องกับการถ่ายในสถานที่ของเขาอะมันเลยทำให้คนที่แบบถึงเป็นแฟนอ่ะอยากกลับไปย้อนดูฉาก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 
อืมตัวเต็มอะไรอย่างงี้เนาะเออเป็น
เออน่ารักมาก
แบบเป็นช็อตจำทั้งนั้น
เนาะ
ๆใช
เลยอะไรอย่างเงี้ย่เนาะที่หยิบมา
คือแบบโอ้รวมมาดีมากอ่ะ
เออคือเก่งมากจริงๆนะชอบเลย
เอาตรงคือไม่เบื่อเลยอะทุกคน
เออไม่เบื่อเลย
ไม่เบื่อถึงแม้ว่าจะเป็นรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรรู้แล้วว่าจะเขินตอนไหน
แต่ก็ได้แต่ยิ้มอ่ะเออจริงๆที่แบบ
อืมแต่เขินมากนะ
ยิ้มแบบเออน่ารักคิดถึง
จริง
เขายังมี
happy
มันยังมีมนต์เสน่ห์ยังมีความขลังของ
อืม
ลายเซ็นที่ชัดเจนมากที่ทำให้เราเขินได้อันนี้ต้องชื่นชม
อย่างฉากแบบลอยมาตอนที่แบบกระซิบแล้วเป่า
แต่
กระซิบเออ
หูอะ มึงคือก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะประมาณไหนแต่กูเขินมากคือแบบแล้วน้องโฟร์เป็นแบบทำแบบขนลุกได้อีกแบบหนึ่งที่มันก็ไม่ได้เหมือนคุณตินมันคือบุคลิกของ
อะไรอย่างเงี้ยเออเออ
อืม
แบบ
ของกันเนาะเออ
เขาเออของกันอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้มากอะไรอย่างเงี้ยชอบมากๆเลย
ดีมาก
ดีมากจริงน่ารักน่ารัก
เนาะ
แบบอยู่ในโรงเรียนก็คือแบบนึกออกไหมมันถ้าเกิดแบบเขาจะเล่นต่อขยายไปมันก็คงจะต้องเป็นนอกโรงเรียนแล้วว่าแต่จริงๆเพราะความทรงจำของทั้งหมดทั้งมวลอ่ะ
สุด
มันอยู่ใน
ๆคือแฟน
มันอยู่ใน
โรงเรียน
ผมมันคือโรงเรียนเอาจริงๆถ้าเปลี่ยนไปเป็นแบบมหาลัยเราก็ว่ายากเหมือนกันนะเพราะเพื่อนมันจะแยกย้ายกระจายกันไปหมดด้วยอ่ะ
โรงเรียนอ่ะ ยาก มันเหมือนจะต้องแต่งต่อไปใหม่
ใช
ใช่
อันนี้คือมั่นเป็นการย้อนกลับมาเล่นนะเออไอเดียดีมาก
แล้วก็ดีที่มีการ พูดถึงว่าตัวละครเติบโตไปในแง่ไหนแค่นั้นพอ่เรารู้สึกว่ามัน
ใช แค่เนี้ย
complete มาแค่อะ
ปัจฉิมก็ไม่ต้องมีเลยก็ได้
รู้
เออ
รู้แล้วว่าอะไปเรียนหมออะไรยังไงพี่กลับมา
หนึ่งปี ก็ยังเป็นแฟนกันอยู่
ใช่
จบ
แล้วก็ดีมากทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันยังสมบูรณ์แบบอยู่
complete ใช่ใช่
และฉากที่ คุณตินเมาเมาโอ้
ใช้ตำนานเหมือนกันนะ
น่ารัก เล่นได้น่ารักมากเป็นแบบเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นคุณตินในแบบที่เราไม่เคยเห็น
ใช่
เจมีไนน์เล่นได้แบบน่ารักมากๆเลยจะวีนจะแบบเฮ้ยอะไร
อืม
เรา
วะอะไรแบบเนี้ยก็น่ารักมาก
รู้สึกว่าแบบ ออร่าของทุกคนอะชายมาก
ใช่เออจริงๆมันคนละแบบกันในซีรีส์ที่เราเห็น
เนาะ อืม
ทรงผมมันมีอะไรบางอย่างที่แบบ
ทุกคน
มีเสน่ห์มากขึ้น
เออ ใช่
ใช่เนาะ
เนาะเออชอบมาก
ราศีจับ
อีกอันนึงก็คือร้องเพลงอึ่งอึ่งอะไร <laughs> จำไม่ได้แล้ว
เออ เออ
<laughs> ทุกคนน่ารักมาก
ขำขี้แตกอันนั้นอะ
คือแบบโอ๊ยเก็บเงินครับเลิกไม่อยากจะฟังละ
เออไม่อยากฟังแล้วเพราะว่าถ้าเราไปจริงๆอ่ะแล้วคาเฟ่ร้องเพลงนี้ก็คือเลิก
เลิก
เลิก
แต่ว่าให้อภัยเพราะว่าเป็นน้องเจมีไนน์
อืมก็จะมี
เออเปลี่ยนแต่ว่าแล้วเขาก็กลับมาร้องเพลงดีๆให้ไงเอ่อน่ารักมากทุกคน
เนาะ ใช เนาะ
อืม
มันยังเก็บรายละเอียดทุกอย่างได้ดีมากประทับใจ
กลมกล่อมเหมือนเดิม
มาที่คู่ที่สอง
ไม่พูดไม่ได้
วินสาว
วินสาว
วินสาวสาววิน
เหมือนฝาแฝดเลยอะพอแบบได้เห็นอีกบทบาทแบบสลับกันอะเนาะ
เธอ เอาตรงไหม
เหมือนเดิมเลย
คือ ด้วยความที่ในต้นฉบับซีรีส์อ่ะมันเป็นเมะชนเมะอยู่แล้ว
เออแล้วนิสัยน้องมันคล้ายๆ
อืมพอมาเป็นแบบนี้
แล้วพอ character ของสองคนนี้เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพอมาเนี้ยมันรู้สึกเหมือนเดิมไม่
กันน่ะ อืม มันเลยดูไม่ต่างเหมือนเดิมม
ใช
ต่าง
าก
ไม่ต่างเหมือนเดิม
่ แต่ว่ามีความ character ที่เปลี่ยนไปนิดนึง
ใช
ใช่
อย่างแบบสาวก็
่
เขาจะ soft
จะหัวร้อนมากๆ
เออ
วินก็จะแบบนิ่งขึ้น
นิ่ง
ใช่ใช่ใช่ว่าด้วยความที่สลับกัน
อะไรแบบนี้แต่ก็ยังพร้อมปะทะกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
ก็ยังหวานหวานอยู่นะแบบทำให้เราแบบ
ฝ่ายบุกฝ่ายอะไรเวลาแบบทำก็ยังทำได้ดีอ่ะ
เออ ก็ดี
ช็อตจำในตำนานอย่างแบบหลัง stand อย่างเงี้
หลังสแตน
เออเออ
ย
เธอ
เออเออช็อตนั้นอะ
หลัง stand คือดีมากคือภาพจำออกมาเลยตอนที่ร้องไห้กันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยแบบอยากแต่ก็เขาทำกำลังดีนะไม่
และ ใช่
อืม
มากไปไม่น้อยไปแล้วว่าเออ
ก็ไม่มีอะไร
จงเม่งมีอะไรจงเม่งหลัง stand มีอะไร
จริงทุกคนดี
อืม
ฉากกลางร่มก็คือตำนาน
มาก อุ้ย กางร่มน่ารักมากเลยอ่ะ
เออเออกลางร่ม
กางร่มน่ารักมากแบบ
ก็ตำนานของคู่นี้อยู่นะฉากนี้
ร่มมันเล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กูเปียกมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ จำได้ว่าในอย่างในซีรีส์อ่ะเขาจะถ่าย
น่ารักมากเลย
MV กันนะก็คือเรื่องของตีแบดหรืออะไรสักอย่างอันนี้ก็เป็นรักบี้เพราะว่ามันจะได้ไปสอดคล้องกับไอ้นั่นไง
ตีแบดตีแบด อันนี้เปลี่ยนเป็นรักบี้
แบดบัดดีป่ะอะไรอย่างนั้นประมาณอย่างนั้น
อ่าใช่ใช่เพราะว่าทำ MV แบบ มีกิมมิคของสาม
อืมอืม
ใช่ใช
เรื่องในตำนานอะไรเงี้ย
่ เธอ
คิดถึงเนาะ
สตังค์หล่อมาก
นางหล่อมากเออ
หล่อมาก หล่อขึ้นทุกวันนะ
ออร่าแบบเยอะมาก
หล่อขึ้นทุกวันนะจริงๆคุณเขาอะ
วินนี่ก็หล่อมากอย่าแรปวินนี่อย่าแรป
เออเนี่ยแรปแรปบนดาดฟ้าแรปอิสนาว
วินนี่อย่าแรป วินนี่อย่าแรปแรปแล้วมันพี่ใจสั่นอ่ะ
วินนี่เดอะพู เขาน่ารักมากเลย
พี่เขินอ่ะ
แรปเปอร์
น่ารักมากเลยทุกคนทำยังไง
วินนี่เดอะพู
เออ
ดี น่ารักยิ่งดูยิ่งชอบยิ่งดูยิ่งอยากเห็นผลงานของน้องมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆเนาะแบบรอติดตามผลงานน้องๆอีกอะ
เนาะเพราะว่า เราเพราะมีความรู้สึกว่าในด้วยตลาดของซีรีส์วายตอนเนี้ย character ที่เป็นเมะชนเมะอะ
ก็ยัง
น้อย
ไม่ได้ยังไม่เยอะ
ยังน้อยเนาะยัง
น้อย
มาก
น้อยเนาะยังแบบ
น้อยน้อย
อันเนี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจว่าเวลาที่ถ้าเกิดว่ามันมีที่แบบเป็นเมะชนเมะจริงๆอ่ะ
character ที่เขาคล้ายๆแบบเป็นผู้ชายแบบคล้ายๆกันเลยอะไรอย่างงี้
เออแบบร้อนๆเหมือนเหมือนกัน
เออ
ร้อนๆ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเป็น
หัวร้อนๆอะไรอย่างงี้
จะเป็นยังไง
ยังไงแต่เขาทำได้ดีนะคือก็คือความรักมันก็คือความรักอะมันไม่ได้ต้องมีอะไรมาแบบแบ่งแยกอะไรขนาดนั้นในตอนนี้อะเนาะ
ใช่ แล้วคู่นี้เป็นคู่ที่ real มาก
เออแล้วมันน่ารักมากๆเลยอะคือก็อย่างที่แบบ
เออจริงเรียวมาก
โคตรใจเป็นคู่ที่โคตรใจใจกันนะ
เราดูกันอะจะวินซาวหรือซาวินเขาก็ยังน่ารักอยู่ดีอะไรแบบเนี้ยเออมันน่ารักมากๆจริงๆนะแล้วก็แบบชอบมาก
ได้หมด เนาะ
เอ็นดูสุด
และ
มาถึงคู่หนึ่ง
อีกคู่หนึ่งคู่ที่มัน is real
ๆฉันปวดหัวแบบ
อ้อมใจฉันกรี๊ดแทนเธอไปเยอะมาก
คู่ที่น่ารักมาก
ฉันงงมากฉันงงมากตอนนี้แบบท้าย EP 1อะ
เขาทำ เขาทำคะแนนแซงทุกคู่เลยนะอันเนี้ยใน EP 1อ่ะ
จริง จริงทุกคนเขาเรารู้สึกว่า ตัว ปอใช่ไหมกับ
จิวสน
ทิวสนเออทิวสนปอที่เป็นอิสเรียวเนี่ยเขาเหมือนเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรเขาทำ character คล้ายๆเป็นตินกับกันอะ
ใช่
อืมอืม
เนอะแล้วเหมือนกับ
อีก part หนึ่งไปติงกันอีก
ใช่
part หนึ่ง
คือมันเป็น multiverse ที่แบบสองคนเนี้ยเขากลายเป็นว่าเขาแอบคบกันแล้วพยายามแบบช่วยเพื่อนด้วยคอยเป็นตัวสติด้วยแล้วก็
ตัวกลางตัว
มันมีกิมมิคของการที่เขาแอบคบกันแต่แบบไม่ได้บอกใครอะไรแบบเนี้ย
ไม่ได้บอกให้ใครรู้เพราะด้วยความที่กฎชมรมอะไร
ใช่
อืมอืม
ต่างๆ
แล้วมันน่ารักมากๆ เพราะว่าทุกคนก็เคยคาดหวังในตอนแบบ EP แบบในซีรีส์เออหลัก
ตอนหลักซีรีส์หลัก
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า ทิวสนปอมัน is real ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เห็นภาพชัดเจนขนาดนี้อะไรเงี้ย
ดีที่เขาทำต่อมาเนาะ แบบ
อันเนี้ย
แบบน่ารักมากที่เขาทำต่อมา
มันอิ่มมากอันเนี้ยมันอิ่มมาก
น่ารักมาก
มันเลยแบบคลายความสงสัยให้แม่ๆจะได้อิ่มใจ
จริงแล้วสายตาทิวสนนะทุกคน
มึงกูจะตายตอนที่
ดีมาก
อันนี้มันยังไม่ใช่ official อ่ะ
เออใช่ใช่
เออ มึงจะตายก็คือน่ารักแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
จริงน่ารักน่ารัก
เธอ
มึงคือกั้น
อันนี้ส่วนตัวเลยว่า มาร์คภาคินโคตรมีเสน่ห์
มีเสน่ห์มาก
มีเสน่ห์มาก
มึงเขาเป็นคนที่ธรรมชาติมากๆเลยอะคือแสดงออกมาแบบธรรมชาติ สายตาเขาเวลาแบบเขินหรือเขาจะแบบเอาจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันเป็นสายตาธรรมชาติที่
อืม
ดู แบบกลายเป็นทิวสนอะหมายถึง
อืม
และเขา
ม้ากลายเป็นทิวสนอะ
แล้วด้วย character ของเขาเขาเป็นคนที่ดูมีแต่มวลความสุข
ใช
อืม
อยู่
่
อืม
อ่ะเขาดูพร้อมที่จะส่งพลังบวกให้กับทุกคนอ่ะฉันชอบเวลาที่เขายิ้มแบบยิ้มอย่างเงี้ย
energy บวก
เออเออ
ใช่เนี่ยมันมีความกลุ้มกลิ่มแบบเป็นธรรมชาติพี่เตย กูปวดแก้มมากกูดูแล้วกูปวดแก้มทั้งเรื่อง
เนาะและอย่างเวลาน้องฟอร์ดคือจุ้ม
จม
จุ้มแบบจุ้ม
จุ้มมาก
เนาะอันนี้ก็น่ารัก
คนดีของมัมหมี่อ่ะน้องฟอร์ดอ่ะ
อันนี้ก็คือน่ารักเป็นเหมือนอันนี้เป็นตัวสติเป็นตัวกับตัว
อืม
ใช
เชื่อมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วน่ารัก
่
โอ้ยชอบมากที่สนปออะไรก็
เนาะ
ขอบคุณที่สานฝันแม่แม
ไม่รู้ จร่
จริงสารฝันมากเต็มอิ่มมากกับรู้สึกว่า
ิง
ใช
เพราะมัน่อีเดียวจริงๆ
โอ้ยไม่ไหวละ
แล้วก็น้องๆที่เหลือทุกคนด้วยแบบมาให้หายคิดถึง
จริงและอันนี้มีแบบว่ามีเพิ่ม
ขจ
ขจร
ขจร
รพัด
พัฒน์ขจร
ขจรพัฒน์ เอ
เลิศ
คิดถึงเดียคิดถึงน้องขจรด้วยเห็นได้เห็นหน้าเห็นตา
อ จริง เออมากันครบเรียกว่าแบบนักแสดงหลักก็คือมากันหมด
ให้หายคิดถึงนะ
น้องโยน้องโยก็น่ารัก
เลย น้องโย
น้องโยน่ารัก
โยกับพัดมีสลับกิมมิกกันเล็กน้อยอะไรเงี้ยใส่แว่นกับพูด
อืม
เออ
อีสานงี้เอ่อก็น่ารักน่าเอ็นดูทุกคนยิ่งดูยิ่งคิดถึงนะชอบทั้งเรื่อง
ใช แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะร้องเรียนก็คือว่าไม่มีง้องง
อืม เออใช่คิดถึงงอๆนะ
เออ
งงรอยยิ้มของเธอฉันสวย
เจอมาสวย
ร้อง
เหลือ
เหลือเกิ
เองเลย
เกินมอง
น
มองแล้วมัน
แล้วมันเพลิน
เออแต่มันน่าจะมีนะสักฉากให้
เพลิน
เออ
เต้นๆอะไรอย่างเงี้ย
เนาะอย่างเพราะว่าเรื่องนี้จุดเด่นของอันหนึ่งคือเพลง
เพลง
โอ้ยังไม่
เราต้อง
เพลง
ทิ้งนะ
ขอบคุณมากที่เอาเพลง
ที่เราคิดถึง
เก่าๆอ่ะกลับมาแล้วมัน
มาให้นึกถึง โอ้ลีลาดเนาะ
เรา ลองได้หมดเลยดวงใจหวั่นไหว
วัน
แล้วก็มีเพลงใหม่แถมมา
พอพูด ใช่มีเพลงใหม่แถมมาอีก2เพลง EP ละ1 เลยก็คือดี
เออ
เออ
มากฉันกดตุ่มจองเพลงสุดท้ายฉันจะเอาเข้าเฟบซอง
เอ
ได้
เออห้ามแย่งห้ามแย่งพูดดักคอไปก่อนเพื่อนงงละ
อ
ได้
ก็คือขอพูดอย่างนี้นึงก็คือฉากแบบเขาเรียกว่าอะไรนะลีลาด
เออ
อืม
รอบนี้ลีลาดไม่เหมือนเดิม
มีท่าเป็นจินตลีลา
เออ
เต็มเพลง
เธอ
มีการสลับคู่
พอพูดลีลาน่ะจังหวะที่ น้องม้าออกมา
มึง
โอ้ดีมากดีมากเหมือนคุณจุฑาเทพ
ใครจะไปอยู่
กูไม่อยู่
มึงใครจะไปอยู่
Final Walk มาก
มึงแล้วสุดท้ายกอดเอวกัน
มึงบ้าไป
มึง
จุฑา
แล้ว
เนี่ยอีเลียวมากอีเลียวมากโอ๊ยปวดหัว
เทพจุฑาเทพ
มึงหน้าร้อนไปหมดแหละ
บ้าไปแล้วบ้าไปเราไปหมดแล้ว
ใช่ทุกคน
ดีมากค่ะทุกคน
บอกเลยว่าสนุกสนานม
จริง
เดี๋ยวรอ
าก
ทำให้หายคิดถึงจริงรอติดตามว่า
ติดตามได้นะคะ
Our Skyy อันต่อไปที่เราจะทำก็
น่าจะเป็นเรื่อง
ก็จะเป็น Bad Buddy ใช่เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นชอกาเซคู่กัน
Bad Buddy ปะ จะเป็นชอกาเช
เราก็จะข้ามไปอีก
ซึ่ง อย่างที่เราบอกไปนะครับว่าเราอ่ะจะทำเฉพาะเรื่องที่เราเคย
เรื่องที่เราทำ React
ใช
react นะครับแต่ว่าเรื่องอื่นก็จะตามไปดูอาจจะไม่ได้ทำนะทุกคนเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้า
่ ใช่ค่ะ
ก็จะพักไปสักนด
เราจะง ดก่อนงดออกอากาศสำหรับ
งดไปก่อน
Our Sky และเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่ Bad Buddy
เอ
ใช
นะครับผม
่
อ
แล้ว MV ก็คือเป็นแบบมีกิมมิค เขามาเชงเม้ง
ซีรีส์ ที่หลุมผมครับ
Bad Buddy แล้วก็
บัดดีแล้วก็ ทินพันดาว
นิทานพันดาว
มาร์คภาคินเป็นผู้กองภูเขา
เออได้นะได้นะ
ทุกคนน่ารักมากจริงแล้วเขาก็หยิบกิมมิคของแต่ละเรื่องมาเล่น่น่ารักมากๆเลย
ใช ใช่
อยากดูแล้วว่านิทานพันดาวอ่ะ
อ่ะ
เนาะ
คิดถึงมากเลยอ่ะ
คิดถึงเนาะ
รอติดตามนะคะ
อันสุดท้ายเลย
อ่ะสุดท้ายเนาะ
เอออันสุดท้ายเลย
ก็ถือว่าเป็นการทำให้เราได้หาคิดถึงแฟน
ใช
ใช
ผมเป็นนักเรียน
่
่
เราช่องเราทำหลากหลายมากทุกคนเกม
อืม
เนาะเนาะเนาะ
เกิมใน playlist แฟน
คิดถึงก็ไป
ใช
ผมเป็นประธาน
ย้อน่ดู
เบื้อง
นักเรียน
ได้
หลังก็ไปดูได้นะคะยังอยู่ใน playlist ทั้งหมดเลย
ใช่แล้ว
ใช่ครับผมแล้วก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับพวกเรา3คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย